ไพโรจน์ สังวริบุตรผู้กำกับภาพยนตร์ทำพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดน่าน ในการถ่ายทำภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องกระซิบรัก ที่บริเวณด้านหน้าบันไดพญานาควัดภูมินทร์ช่วงเมืองน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี นายไพโรจน์ สังวริบุตรซึ่งเป็นดารานักแสดงชื่อดังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มีนายสุรพล เทระสุด นายกเทศมนตรีเมืองน่านนางสาวธนวรรณชุมแสงประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านพันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรกรรมการผู้อำนวยการสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมสมาคมกีฬาเทนนิสแห่งประเทศไทย และนายชาญชัยลิ้มสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยนายสุรพล เธียรสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านได้กล่าวว่าพวกเราชาวน่านได้มีโอกาสต้อนรับนายไพโรจน์ สังวริบุตรและทีมงานถ่ายทำละครกระซิบรักของบริษัท The Fifth Element Film จำกัดซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน นำตำนานที่สำคัญสำคัญของเมืองน่านโดยเฉพาะเมืองแห่งความรัก ได้ไปเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้รับรู้ เป็นอันว่าเป็นความร่วมมือเป็นกำลังใจให้เราชาวนครน่านได้มีโอกาสรักษาสิ่งที่เป็นตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้เพื่อเป็นตำนานแห่งความรักให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย คุณเอหรือคุณไพโรจน์ สังวริบุตรได้เปิดเผยว่าทางบริษัท The Fifth Element Film จำกัดได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านทำพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดน่านเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักแสดงผู้กำกับการแสดงและทีมงานในการถ่ายทำภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องกระซิบรักซึ่งมีนางจิตรดาสังวริบุตรเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์มีนายไพโรจน์ สังวริบุตรหรืออดีตดารานักแสดงชื่อดังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ โดยมีนายเดวิดวิลลี่มันเป็นนักแสดงนำฝ่ายชายและนางสาวพรชนกหรือปิ่น เลี่ยนกัตวาเป็นนักแสดงนำฝ่ายหญิงโดยฉากการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวทั้งหมดถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และการท่องเที่ยวจังหวัดน่านทั้งนี้ในการถ่ายทำภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องกระซิบรักพร้อม ทีมงานบริษัท The Fifth Element Film ได้ทำพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดน่าน ละครล่าสุด ปลุกตำนานปู่ม่านกระซิบรักบรรลือโลก ย่าม่าน จิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ของหนานบัวผัน ให้โลกได้รับรู้ ผมมาเมืองน่าน พบความมีน้ำใจของคนเมืองน่านดีมาก ผมจึงอยากที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยกันขับเคลื่อน ผมอยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยขับเคลื่อน การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ถ้ามีคนเห็นความสวยสดงดงามมีความน่าสนใจของจังหวัดน่าน และเขาอยากมาท่องเที่ยว ก็น่าจะเป็นผลดีกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดน่าน ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบายในต้นฤดูหนาวที่วัดภูมินทร์ ซึ่งพระอุโบสถประกอบด้วยมุกสี่ด้านอายุกว่า สี่ร้อย ปี กรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่าเป็นพระอุโบสถจตุรมุขหลังแรกของประเทศไทย ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ หันพระพักตร์ออกไปทางด้านประตูทั้งสี่ทิศ หันเบื้องพระปิสตางหรือหัวไหล่ชนกันประทับนั่งบนฐานชุกชี ปางมารวิชัย จึงได้ทำพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดน่าน ในความรู้สึกว่ายินดีอย่างยิ่งเลยครับ เมื่อหลายปีก่อนนั้นได้มีโอกาสมาเมืองน่าน ได้เห็นความสวยสดงดงาม เห็นน้ำใจของคนจังหวัดน่าน ที่ชื่นชมมากๆที่มีการจัดการบริหารจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ดีมากๆ ไม่ได้ชมต่อหน้า นายกเทศมนตรีเมืองน่าน ผมมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆ พูดจากใจจริง จึงได้ตั้งเป้าและดีใจที่ได้กลับมาทำตามที่ได้ตั้งใจไว้อีกครั้ง คุณเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรยังได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจในการสร้างละครเรื่องกระซิบรักมาจากอาชีพที่เป็นคนสร้างหนังมาตั้งแต่รุ่นปู่ อยู่กับตระกูลสร้างหนังมาโดยตลอด คนสร้างหนังนั้นต้องหาคอนเทนต์ที่คนสนใจ โดยส่วนตัวแล้วชอบทำหนังรัก ดูแลมีความสุข ไม่มีอะไรมากไปกว่าความรัก เวลาเราทำหนังมีสิ่งที่อยู่ในใจตลอดและคิดว่าอยู่ในใจของคนไทยทั่วๆไป ก็คือตำนานรักของปู่ม่านย่าม่าน ก็เลยมีแรงบันดาลใจขึ้นมา โดยเฉพาะจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวที่ดีมาก ผมเคยมาเมืองน่านเมื่อสิบปีที่แล้ว และได้กลับไปชมกับทุกคนว่าจังหวัดน่านมีการจัดการท่องเที่ยวที่ดีมาก เป็นเมืองที่น่ารัก เป็นเมืองสงบ เต็มไปด้วยศิลปวัฒนธรรม ธรรมชาติสวยงามมาก ไปตรงไหนก็สวย ไปตรงไหนก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมยังไม่พอ ยังมีความหลากหลายทางแหล่งท่องเที่ยวอีกเป็นจำนวนมาก ผมคิดว่าทั้งหมดนี้คือทรัพยากรที่ดีที่สุดในการที่เราจะสร้างหนัง สำหรับดาราที่ผมสร้างเป็นดาราใหม่เพราะสร้างหนังรักมันต้องการความสดถ้าหากนำดาราเก่าซึ่งคนดูรู้จักว่าเป็นใครมาจากไหนมาถ่ายทำมันไม่สามารถให้ผู้ชมมีความรู้สึกคล้อยตามรักกันได้จริงๆ ก็เลยสร้างพระเอกใหม่นางเอกใหม่เพราะเขายังไม่มีความรักส่วนตัวเข้ามาในชีวิตจริง การถ่ายทำจะถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดน่านทั้งเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าว่าจะปิดกล้องได้ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้แต่ไม่แน่อาจจะมีอะไรมาเพิ่มเติมได้ผมมาเมืองน่านพบความมีน้ำใจของคนเมืองน่านที่ดีมากๆทำให้ผมมีความคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีสติปัญญาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในจังหวัดน่านดีได้นั้นผมก็อยากจะทำและอยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยกันขับเคลื่อนการฟื้นฟูเศรษฐกิจถ้ามีคนเห็นความสวยสดงดงามมีความน่าสนใจของจังหวัดน่าน และเขาอยากจะมาเที่ยวน่านก็น่าจะเป็นผลดีกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้จังหวัดน่านในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย
โอเคครับผม
คืออาชีพผมก็เป็นคนสร้างหนังอะนะ จริงๆสร้างกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ ก็อยู่กับตระกูลสร้างหนังมาก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยก็คงจะต้องมีอาชีพนี้กันไปตลอดนะตอนนี้เวลาคนสร้างหนังนี่เราก็ต้องหาคอนเทนต์อะไรที่มันน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยเป็นคนชอบทำหนังรัก คือคือเป็นคนชอบทำหนังที่ดูแล้วมีความสุข แล้วมันก็ไม่มีอะไรมีความสุขมากไปกว่า ความรักเวลาเราทำหนังนะครับ เราก็จะต้องหาคอนเทนต์อะไรต่างๆ ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจตลอด แล้วก็คิดว่าอยู่ในใจของคนไทยทั่วๆไป ก็คือตำนานรัก ของบรรลือโลกของปู่ม่านย่ามาน ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มีการท่องเที่ยวที่ดีมาก ผมเคยมาเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้ว แล้วผมก็กลับไปชมกับทุกคนบอกว่าที่เนี่ยเขาจัดการการ ท่องเที่ยวได้ดีมากเลย นะครับ และเป็นเมืองที่น่ารัก เป็นเมืองสงบ เต็มไปด้วยศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญ ธรรมชาติสวยมาก ไปตรงไหนก็สวย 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 มีที่ท่องเที่ยวเยอะ มีความหลากหลายทางทางวัฒนธรรมไม่พอ มีความหลากหลายทางด้าน แหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าทุกทั้งหมดเนี่ยมันคือทรัพยากร ที่ดีที่สุดในการที่เราจะสร้างหนัง
แล้วก็ ดาราที่แสดงนำตอนนี้ครับมีใครบ้างครับ
ผมสร้างดาราใหม่ เพราะว่า คิดว่าหนังรักเนี่ยนะครับมันต้องการความสดใหม่
ครับ
นะครับ สมมติว่าเราจะเอาดารา ตัวเอกอะนะ
ครับ
ถ้าถ้าเก่าหมดเนี่ย คือคนเดี๋ยวนี้เนี่ยความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ย มันก็ ก็ถูกเปิดเผยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะมองคนนี้ในชีวิตจริงแล้วเอ๊ะคนนี้เป็นแฟนคนนั้นคนนั้นเป็นแฟนคนนี้เนี่ย มันก็ทำให้เวลาเราดูในหนังเนี่ย มันมันไม่สามารถที่เราจะทำให้เขารู้สึก close กัน รักกันได้จริงๆนะครับผมก็เลย สร้างพระเอกนางเอกใหม่
โอเค
นะครับให้ให้เป็นพูดง่ายๆว่าเขายังอยู่ในวัยที่ ยังยังยังไม่ยังไม่มีเรื่องราวของความรักส่วนตัวเข้ามาครับ
อ๋อ แล้วก็จะเริ่มปิด เริ่มเปิดกล้องวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะจะจะปิดปิดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
อ่าจริงๆจริงๆปิดเนี่ยสนิทจริงๆเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าประมาณสิ้นเดือน ตุลานี่แหละ
แล้วจะมาปิดที่น่านหรือเปล่าหรือว่าปิดที่อื่น
จริงๆผมถ่ายที่นี่ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ๋อครับผม
นะฮะเราจะถ่ายที่นี่ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็จริงๆตั้งเป้าไว้ว่า
ครับ
สิ้นเดือน ตุลาเนี่ยจะเสร็จนะครับแต่ไม่แน่อาจจะต้องอาจจะมีมา อะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยถ้าเผื่อว่าอะไรที่มันไม่สมบูรณ์เพราะเราตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด จะทำให้คนดูแล้วจะต้องประทับใจจังหวัดน่านให้ได้ ประทับใจในความรักอะไรต่างๆนะครับ มีการสอดแทรกตำนานอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
โอเคครับผมครับ
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน